สวัสดีค่ะ มีเสื้อตัวละสิบบาทนะ นี่ค่ะ หนึ่ง ตัวละสิบบาทค่ะ สองแคปรูปส่งมาเลยนะคะ ตัวละสิบบาท แคปรูปส่งมาเลยค่ะ ตัวละสิบบาทนะคะ ตัวละสิบบาทค่ะ แคปรูปส่งมาเลยนะคะ มีเยอะค่ะ คอจีนก็มี ตัวละสิบบาท นี่ค่ะ นี่ ตัวละสิบบาท แคปรูปส่งมาเลยค่ะ คอจีนนะ นี่ค่ะ แคปรูปส่งมาเลยค่ะ สวยไหมคะ อกสี่สิบแปด ห้าสิบขึ้นไปค่ะ ตัวละสิบบาทค่ะ ใครสนใจทักมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ